เป๋าตังแอปเป๋าตัง
ฮะเอาถือตัวไหน
นี่ไงศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์น่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
นี่ สลากของฉันเนี่ย
จะใช้
เลขท้ายเหรอ
ศูนย์เจ็ดศูนย์พี่น้องไว้เลขเลขไทยแอปเป๋าตัง
ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้พี่น้องแอดมิน หลุมไปแล้ว
นี่นี่
การออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
นี่นี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ
หลักหน่วย้คือผู้แทนภาคประชาชน
ไปแล้วเนี่ย ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจ
แอปเป๋าตัง
สามตัวท้าย
ส่วนตัวนายธนวัฒน์ธีรัตน
สามตัว
เออ
วรการ
อ๋อครับผมเนาะ
ตัวหน้าขอไป
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
สวัสดี
ไอ้พี่เจี๊ยบ
ที่หนึ่ง
อ่าพ่อแม่พี่น้อง
กับรุ่นตะสองตัว
ที่ออก
เอฟ ซี ครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวัน
เอาเลขท้ายสาม
หนึ่ง
นี้
ตัว
เราเดินทางมาตาม
สาม เจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่ง
อ่าแนวทาง
พี่น้อง โอ
เจ็ด้
หนึ่ง
เนาะ
อีกครั้งนะ
สามเจ็ด
หรือว่าบรรลุสลากกินแบ่งรัฐบาล
คะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสามเจ็ด
งวด ประจำวันที่สิบหก เด้อพี่น้องเด้อสิบหก
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
พฤษภาคมครับผมเนาะ
หนึ่งสาม
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับผม
เอาบรรยากาศ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
อ่ามาลุ้น
ออกรางวัลเลข
มัน
อ่ารางวัล
ท้ายสาม
การรุ่น
ที่หนึ่งนำกัน
ตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้ง
มันการรุ่นร่างมันพี่น้อง
อ่า
สุดท้ายค่ะ
บรรยากาศปุ่น
วันนี้มา
กลางป่าโอ้ย
ดูบรรยากาศด้วยกัน เนาะมาเบิ่งว่า
แต่ว่าลมกับไหวดีดีเย็นเย็น
อ่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวจะเป็นตัวไหน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
แล้วก็ สองตัวล่างจะเป็นตัวไหน
ค่ะ
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
กำลังจะหมุนแล้ว
รอครับผมรอสักครู่ใครจะได้
อีกสักครู่
เฮใครจะได้ปัง
อืม
เนาะสำนักไหนจะเข้าบ้างพี่น้องเนาะ
ค่ะเมียนเมียน
อ๋อก็เลยตั้งกล้องไล่สดให้ก็มีพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
อ่าทางทางเพจเฟซบุ๊ก
เนาะ อ่า ครับผมทางเพจก็มี
ทางเพจเฟซบุ๊ก
อ่า เอาอีกสักครู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สอง
เป๋าตังแอปเป๋าตัง
ฮะเอาถือตัวไหน
นี่ไงศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์น่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้
นี่ สลากของฉันเนี่ย
เลขท้ายเหรอ
ศูนย์เจ็ดศูนย์พี่น้องไว้เลขเลขไทยแอปเป๋าตัง
ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้พี่น้องแอดมิน หลุมไปแล้ว
นี่นี่
การออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
นี่นี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ
หลักหน่วย้คือผู้แทนภาคประชาชน
ไปแล้วเนี่ย ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจ
แอปเป๋าตัง
สามตัวท้าย
ส่วนตัวนายธนวัฒน์ธีรัตน
สามตัว
เออ
วรการ
เลขท้าย
แปดสิบบาท
และหลักสิบ
หมุนสี่ครั้งพี่น้อง
ไปแล้วเย้
คือผู้แทนกรมการปกครอง
ได้โชคแล้วพี่น้องเนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
นายภัก
อ่าศูนย์
แอปเป๋าตัง
ษร ศักดิ์
ได้ไปแล้วครับผมได้เฮไปแล้ว
ส่วน สำนักงานสอบสวนและนิติการ
สลากของฉันนี่พี่น้องมันกำลังหมุนได้ได้
อ่า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ได้ คอยบ้านขู่คือคุณคุณอยู่
เอาเอาเลย
อ่าลุ้น
ลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับผมเนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่าได้ไปแล้วลอตเตอรี่เลขท้าย
อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์มหาเฮง
อ่า มาลุ้นด้วยกันว่า เลขล่างสองตัวจะมาตัวไหน อืม
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้ามกระพริบตาครับผมเนาะ
ยังมีมาอยู่ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
ท้ายสามตัวเหรอเมื่อกี้นี่
อ่าท้ายสามตัวบ้านนี้อ่าเลขล่าง
รางวัลเลขท้ายสอง
อ๋อ
เอาฟังไปด้วยกันครับผม
ตัว งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
หืม ตัวไหนตัวไหน
หก ศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
ศูนย์ฟังนะคะ
พี่น้อง
พูดแล้วตัวเก้า
รางวัลเลขท้ายสองตัว
หืม
หกศูนย์
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
หกศูนย์ ล่างหกศูนย์
ขาดปัดฟันตะเก้าศูนย์เก้าศูนย์ออกหกศูนย์
หกศูนย์
กาดปัดฟันเก้าศูนย์
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อม
ออกหกศูนย์พี่น้อง
หกศูนย์เดี๋ยวจะหาดูมีใครไหม
ด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า เอาเลขขันน้ำมนต์มีอยู่แล้ว
มีเงินรางวัล
อ่า
ศูนย์หกเจ็ด
รางวัลละหกล้านบาท
ปาดเออ
ศูนย์เก้าเจ็ด
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสอง
ว่าอยู่ของอาจารย์เล็กเนาะ
อืม
รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
ปาด งามอีหลีดิพี่น้อง
อ่า
หนึ่งแสนบาทค่ะ
อาจารย์เล็กขันน้ำมนต์เขาอีกแล้วศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนี่นะ
อ่า อ่า
ขันน้ำมนต์อาจารย์เล็กแตกอีกแล้วพี่น้องศูนย์หก
อ่า อ่าเลขล่างพี่น้องออก
ออกล่างออกออกศูนย์หกออกหกศูนย์
ศูนย์หก อืม
ล่างหก
อ่า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เอา
จานเลขแตกไปแล้วศูนย์หก
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกัน
หกศูนย์ จะดูให้นะ
อ่าอ่าพี่น้องเนาะอ่าล่างออกหกศูนย์พี่น้อง
อืม
เก้าศูนย์ดังไล่ออกหกศูนย์
อ่า
ขาดปัดฟันเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพี่น้องล่าง
ฟันฟัน
อ่า
ฟันล่าง
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวไปแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเริ่มกัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
ศูนย์
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เอารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆกันสำหรับอ่า
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
งวดประจำวันที่สิบหกได้พี่น้องเด้อ ล่างหกศูนย์ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว เนาะ อ่าใครจะเข้าบ้าง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
มาแล้วมาแล้ว
สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์
หก
สอง
หก
เก้า
ศูนย์
เก้า
ศูนย์
ห้า
ศูนย์
หกเก้าศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
ป๊า ด ปู ปูอันนั้นดิ
ไป
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพัน
เลขสามตัวเมื่อกี้นี่
หกเก้าศูนย์
ห้าร้อยหก
ปู
พี่น้อง
สิบเจ็ด
ปูมาไหมเอ้ยปูมาไหมน่ะ
เลขที่ออก สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์
นี่นะผู้ใหญ่ใจดีน่ะสามตัวเต็มๆเลยพี่น้อง
ทั้งที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
จำนวนสอง
หกเก้า
พี่น้อง
รางวัล
ศูนย์สามตัวแตก
เลขที่ถูกรางวัลคือ
เฮ้ย
สองศูนย์ห้า
หกเก้าศูนย์
แปดเก้าสองศูนย์ห้า
ผู้ใหญ่ใจดี
ปาดทั้งบนทั้งล่างเลย
หกแปดเก้า
ที่โทษ
และสองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่งสองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง
หกเก้าศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
มาที่โทษ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
อ
รางวัลที่หนึ่
อ่า
ืม
งที่สองที่สามที่สี่ที่
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ห้า
ปูมาไหมพี่น้องฟันเป็นฟัน
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
อ่า เขียนไว้จะ หกเก้าศูนย์
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไป
เก้าศูนย์ผู้ใหญ่ใจดีแตกสามตัว
อืม
ครบแล้วนะคะ
อาจารย์เลขก็หกเก้า
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัล
อ่า
หกเก้าเจ็ด
สำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
อ่า
โอ้ศูนย์เก้ามันมีหกเก้าไหมไม่ได้จับใส่กันเนาะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลาก
ไม่ได้จับใส่กัน
โอ้มันเป็นเก้าศูนย์
กินแบ่งรัฐบาล
อืม
งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาพี่น้อง จะสรุปให้ว่าใครเข้าบ้าง
รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
เอาครับผมเนาะ
เพราะว่าซื้อนี่มันอาจจะหลายแต่ว่านี่นี่เป็นของปูมาไหม
สามตัวแตกครับผม
เพิ่นออกมา สามตัวแตกแล้วเนาะอ้าวนี่
อ่าสามตัวแตก
ทั้งบนทั้งล่าง
หกเก้าศูนย์
ผู้ใหญ่ใจดีปูมาใหม่นี่
ปูมาใหม่ ฟันมาพี่น้องสามตัวแตกเลยเนาะ
ขาดปัดให้ล่างขึ้นบนเบิ่งดูพี่น้อง
ขาดปัดเข้าอีกแล้ว
ฟันเก้าแต่ว่าฟันล่างโอ้แต่เพิ่นบ่ได้ว่าเก้าศูนย์นี่เพิ่นบ่ได้ว่าบนล่าง
อืม คนว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่าเก้าศูนย์นี่เฉพาะอ่าเฉพาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่
อ่า อ่า
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้ขาดปัดเข้าอีกแล้ว
อืมเขาสูตรเพิ่น
เข้าเลขสูตรได้พี่น้องเด้อ
เป็นเลขสูตรนะ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีแตกสามตัว
อ่า อ่า
แตกสามตัวเลยนะคะ
อืม
เสี้ยนหน้าดวนพี่น้องเอ่อ
เนาะ
มาใหม่นะเสี้ยนพันดวนเป็นเลขวิ่งเลขอ่าเป็นเลขสูตรเพิ่น
อืม
นี่เป็นเด่นเก้ามานะมีตัวเด่นมีมีเก้ากับศูนย์นะ
อ่า
เซียนเซียนพันดวน
อ่าเซียนนาดอน
อืม
เกิดเป็นแตกสามตัวคือกันพี่น้อง
ค่ะ
เนาะหกเก้าเพิ่นเก้าหกเห็นบ่น่ะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะให้ดูนะผู้ใดเขาเนี่ย โอ้
อ่า
อาจารย์เล็กนี่เขาทั้งอ่ะ
อ่า
อาจารย์เล็กนี่เขาดูพี่น้องเดี๋ยวไปืแตกสามตัว
อ ม เราบ่ได้จับหกเก้าเนาะ
อัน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 เออเขาบ่ได้จับหกเก้าเพราะว่ามันเป็นเลขซองให้หลักอยู่ใส่อันนั้นเพิ่น
อ่า
ขันน้ำมนต์เพิ่นเนาะ ไม่ได้เปิดไว้เลยขันน้ำมนต์อยู่ไหนเนาะอาจารย์เล็กเนาะ
ขันน้ำมนต์ก็นี่แหละ
อ๋อซองอันนั้น ไม่ซองต้นอันนั้นน่ะ
อืม
ซองต้นไม้
เราอยู่นี่แหละ
อ่ะซองต้นไม้ก็เข้านี่ไงอาจารย์เล็กพี่น้องอาจารย์เล็กเด้อ
อืม
อาจารย์เล็ก
จานเล็ก
ทั้งศูนย์เก้าทั้งศูนย์หกอาจารย์เล็ก
อืมเนี่ย
ให้ว่าแตกเบิดอาจารย์เล็กนะคะ
อ่า
อาจารย์เล็ก ที่อันนี้อันนี้เป็นเลขซองอยู่เอ่อ ไปเทื่อแรกคือกันอยู่พ่นหน้า
อืม อืม
นะอันนี้ก็ทำขันน้ำมนต์แต่ว่าเหรียญไม่มีแล้ว
อ่า
ขันน้ำมนต์ขันจับใส่กันกับเขาอีกดินี่มาหาเอง
อ่า ครับผม
นะอาจารย์เล็ก
อืม เนาะอาจารย์เล็กเข้าทั้งไปเลขอ่าขอน้ำพุ่ม
ค่ะ
แล้วก็เลขอ่า สวดขันน้ำมนต์
ค่ะ
เนาะศูนย์หกศูนย์เก้าเข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
เต็มเต็มเลย
อ่ารอติดตามงวดที่มานี่พี่น้อง
อืมอาจารย์เล็กอุ้ยคือเขาคักเขาแน่แท้อาจารย์เล็กเนี่ย
อ่า อืม
นะฮะ
เข้าสองงวดติดแล้วเด้อ
เข้าสองงวดติด เอฟ ซี ก็จะแต่ว่าสามตัวแตกใน
อืม
เอฟ ซี ก็สิมาเห็นอีกนี่ชุดนี่ชุดแรกนี่ของปูมาใหม่นี่
อืม อืม
ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีนี่แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้มาเทื่อแรกนี่ที่เป็นหาเจ็ดนี่
อ่า อืม
นี่ผู้ใหญ่ใจดีหกเก้าศูนย์สามตัวแตกมาโค้งสุดท้ายเนาะมาโค้งสุดท้ายแอดมินเจี๊ยบอ่า
ครับผม
ไล่สดให้นะ
อ่า
มาโค้งสุดท้าย มีไหมเซียนบุรีรัมย์ไม่มีนะ
อืม
อยู่ไหนนะชุดตัดนะชุดตัดของปูมาใหม่หมูเสานี่นี่นี่นะคะ ชุดตัดของปูมาใหม่ นี่พี่น้อง
อ่า
เต็มเต็มเลยสาม
อืมอ่า
สามตัวแตก
สามตัวแตก
นะคะ
อืม
เซียนขาดปัดก็ไม่ได้น้อยเซียนขาดปัดก็ได้เก้าศูนย์เต็มเต็ม
อ่า อ่า
เก้าศูนย์มาจริงๆโอ้ เก้าศูนย์ เซียนขาดปัด
อ่า อ่าเก้าศูนย์ครับตัวเน้นเลย เนาะ อืม
เก้าศูนย์วงกลมพี่น้อง
ครับผม
ของขาดปัดเป็นเข้าเลขสูตร
เลขสูตรเลขรับเกาหลีไม่เข้า
เออเลขลับเกาหลีหลุด
งวดนี้หลุด เนาะ
เจ็ดสามสามนะหลุดเป็นเลขลับเกาหลีเจ็ดสามสามกับหาเก้า
อ่า ครับผม
นี่แหละแต่เข้าเผลออะไรเลขสูตรต่ำอีกแล้ว
อ่า เพิ่นให้มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นมาระวังเลย
ค่ะ
เนาะสำหรับสองตัวนี้
อืม
อ่าเนาะพี่น้องสำหรับเส้นขาดปัด
ขาดปัดเข้าชุดสูตร
อ่า เนาะ
แต่ว่าปูมาใหม่นี่สามตัวแตกพี่น้อง
อืม
สามตัวแตก
เอาครับผมอันนี้ก็เข้าได้เพิ่ม
พ่อหมอดูตาทิพย์
อ่า
พ่อหมอตาทิพย์
เพิ่นว่าเหรียญสิบเหรียญเก่าเขาเจ้าทอดขึ้นมาให้
เพิ่นทอดขึ้นมา
อ่าเพิ่นเลยตีให้เป็นอ่า นี่แหละพี่น้องเก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์มีแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ เข้าเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ถืออีกแล้วงวดนี้เนาะคุณแม่เพิ่นฝันอ่าสามงวดสี่งวดติดแล้วพี่น้อง
อืม ค่ะ
เนาะสำหรับหมอดูเทวดา
อืม
เนาะเข้าอีกแล้ว
หมอดูเทวดา
อืมเนาะเอาพี่น้องเนาะก็ตามนั่นละก็จังรออีกว่าอ่า
อืม
เพราะว่าประมวลอยู่กำลังประมวล
ปูว่าไม่นี่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนี่สามตัวแตก
อ่าปู อ่าปูมาใหม่คนดูน้อยๆพี่น้องเนาะ
คนบ่ติดตามคนบ่รู้จัก
อ่า บางงวดเพิ่นก็เข้าสอง
เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีนี่สิเป็นของปูมาไหมไม่รู้ว่าของใครเพราะว่ามีซื้อนี่มันเพิ่นให้มาหลายเนาะแต่ว่าของปูมาไหม
อ่า อืม อ่า อ่าต้องปูมาใหม่เท่านั้นสามตัวนี้
คนคนบ่ค่อยรู้จักแม่นเพิ่นสิมาคู่กันคู่กัน
อืม
รอบก่อนหน้านั้นก็เขาดีมาหาเฮงแต่ว่ามันเข้าสองตัว
อืม ครับ
นี่นะแต่ว่า เอฟ ซี อาจจะมาแต่ทางใดนะ
อืม
นะคะยังเพิ่นนี่ฮือฮาปูผู้ใหญ่ใจดีของปูมาใหม่นี่นี่
อืม
อ่าเข้าเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
ครับผม
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่างอ่า
อืมอาจารย์เล็กอะโอ้โห
อืมเอารอติดตามไปน้ำกันพี่น้องเนาะสำหรับงวดต่อไปเนาะว่าจะ
อาจารย์เล็ก ค่ะ อาจารย์เล็กกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์เล็กเพิ่นมีแผนว่าจะไปขออยู่เพิ่นมีเป้าหมายอยู่
เฮ็ดจังได๋ใบได้ก็มีอาจารย์เล็กผู้ใดนี่ก็มี
อ่า อ่า
ศูนย์เก้านี่
ครับผม
อาจารย์เล็กนี่ไปอ่าส่องเป็นซื้อว่าง่ายๆเป็นความเชื่อ
อ่า
เป็นความเชื่อแล้วแต่ เอฟ ซี
อ่าอันนี้
แต่ว่าเพิ่นเขาอีหลี
อันนี้เขาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว
รอบนี้แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะอาจารย์เล็ก
อืม
ผู้ใดมีเหรียญเก่าพี่น้องข่อยเบิดเหรียญแล้ว
<laughs>
แอดมินเจี๊ยบบ่มี
สำหรับเรียนต้องหามา
ต้องหามี
อ่า
ต้องหาเหรียญมาบ่นั่นก็จะไม่ได้ทำขันน้ำมนต์
อืม ครับผม
ที่เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นที่มี
อืม
อ่ามีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดน่ะมีหกเนี่ย
อ่า อ่า
ที่ตีแปลปริศนากันอยู่นะพี่น้อง
ศูนย์หกศูนย์เก้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เอาสั้นๆล่ะพี่น้องฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะรอติดตามน้ำกันที่สำคัญขาดปัดก็เข้าเก้าศูนย์
ค่ะ
เนาะอ่าแห้งๆปังๆลำๆเรื่อยๆใครที่มีโชคขออ่าที่ดีนำด้วยพี่น้องเด้อใครที่ยังไม่มีก็อ่าว่ากันงวดหน้าครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ